เพชรแท้ย่อมไม่แพ้ไฟ กราบสวัสดีค่ะ แม่แม่ค่ะ อืม มื้อนี้แม่แม่เอ้ย เกิดปรากฏการณ์ที่ไม่คาดคิด ไม่คาดฝัน ไม่คาดหวัง นะแม่แม่นะ คือแบบ เฮ้ย แบบว่า เพจ อย่างที่ทุกคนได้ได้เห็นกันไปแล้วเนาะก็คือว่าเพจอวตารนะ หลายเพจสามเพจใช่ไหมเพจ เพจเอ่อนิกกี้ เพจอีเซียม แล้วก็เพจอีเสือนะคะ ก็คือเกิดปรากฏการณ์ที่ว่า เอ่อ โพสต์นะคะ ขอโทษนะคะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แล้วก็ เอฟ ซี ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ พี่น้องเอ้ย มันเป็นปรากฏการณ์ที่หาดูได้ยากมาก แต่มันเกิดขึ้นแล้ว นะแม่แม่จ๋า <laughs> เมื่อเช้านี้พอตื่นมาก็แบบ อุ๊ย คือแบบก็ มันก็ทั้งทั้ง เขาเรียกอะไร ทั้งตื้นตันใจแล้วก็ทั้ง ทั้งเซอร์ไพรส์ไปในคราวเดียวกันนะคะ เอ่อ ก็มีความรู้สึกว่ามัน เนาะ เราอุตส่าห์ต่อสู้กับสิ่งนี้มานานมาก <laughs> เราฟาดฟันกันทุกอย่างนะคะ มานานมาก ก็เลยรู้สึกว่าแบบ เออ การที่เราออกมาต่อสู้ มันก็ไม่ได้สูญเปล่านะคะ มันไม่ได้สูญเปล่าเลย แล้วก็รู้สึกว่าดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งที่ปกป้องคนที่เรารัก ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่ง เป็นส่วนเล็กๆนะคะ ที่ปกป้องในยามที่เธอถูกรุม ถูกยุ้มนะคะ <laughs> กะเนาะแม่ๆเนาะ เอฟ ซี เฮากะแบบนะ ช่วยกันหยุมนะคะ <laughs> แบบคลั่งมาก ก็ ก็เรียกได้ว่ามัน มัน มันเป็นความแบบว่า เป็นความดีใจแหละ อืม ที่เห็น เห็น เห็นภาพนี้ เพราะว่าไม่ ไม่คิด ไม่ฝัน ไม่นึกเลยว่า ภาพนี้มันจะเกิดขึ้น เอ่อ มีหลายคนถามว่า อุ๊ย เชื่อได้ไหม เออ เขาโน่นนี่นั่นหรือเปล่า พอจะบอกว่า ต่อให้การขอโทษครั้งนี้นะคะ เอ่อ มันอาจจะเป็นการขอโทษที่มาจาก จิตใจ หรือจิตใจจริงๆ หรืออาจจะอะไรก็แล้วแต่นะ แต่ในความรู้สึกพอคือโอเค อย่างน้อยก็คือเขา กล้าที่จะออกมา ขอโทษ กล้าที่จะออกมา แสดงจุดยืนนะคะ เราก็ เราก็รับคำขอบคุณแล้วก็แค่ move on ต่อไปนะคะ เอ่อ เพราะเอาจริงเราสร้างมิตรดีกว่าสร้างศัตรูนะคะ เรา เดินกันมาไกลมาก เราต่อสู้กันมาไกลมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เรา ฝ่าฟันกันมานะทุกคน เพราะว่ามัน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 คุ้มค่ามาก ต่อให้อีเลดี้จะถูกฟ้องฉันก็ไม่กลัว <laughs> เพราะหลายคนเนาะ หลายคน หลายคน <laughs> หลายคนก็ถามก็สงสัยอยู่ว่าผอ.ถูกฟ้องจริงไหม นะคะ คลิปนี้จะมาเฉลยให้ฟังว่าถูกฟ้องจริงค่ะนะคะ จะ นัดไต่สวนเร็วๆนี้แหละ นะ ก็รอติดตามกัน รับรองว่า สวนคืนแบบยับแน่นอน <laughs> เออ นะ ถูกฟ้องจริงนะคะ ถูกฟ้องจริงค่ะ แต่ดูคือคือดูสำนวนแล้วมันแบบ อืม มันมัน เขาเรียกอะไร เราหักล้างได้ทุกสำเอ่อทุกข้อความทุกอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยว่าจะเป็นอะไรไหม คือบอกเลยว่าการที่ถูกฟ้องเนี่ยมัน เราเตรียมใจมาแล้ว พอเตรียมใจมาแล้วว่า ฉันต้องถูกฟ้องแน่นอน แต่ ไม่เป็นไร ฉันทำเพื่อคนที่ฉันรักได้ ฉันเสียสละได้ เขาไม่ได้ขอหรอก กูเสลอเอง <laughs> เสลอเองค่ะ เสือกค่ะ <laughs> เสือกล้วนๆค่ะ นะคะ แต่ใดๆนั้นไม่สะทกสะท้านค่ะ แม่ๆค่ะ ฟ้องมาโลด ฟ้องมาจังได้มันก็เห็นอย่างเฮาบ่ได้ดอก ผอ.เลือกที่จะอยู่เฉยๆก็ได้นะ ไม่ต้องไปสู้ ไม่ต้องก็ปล่อยให้คดีมันหมดอายุความไปก็เท่านั้นเอง ไม่สู้ก็ได้ ไม่เปลืองเงินด้วยนะ แต่จะลองสู้สักตั้งหนึ่ง เพราะว่าเราก็เราก็จะตั้งเขาจะฟ้องมันอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็มาสักตั้งหนึ่งมา เออ กูสู้กับ กูสู้แบบบนโลกโซเชียลแล้วกูจะสู้มึงกับศาลด้วย เอาให้มันตุยกันไปข้างหนึ่งเลย นะ เออ คนจริงนะ มันต้องสู้กันแบบนี้จ้ะ เออ เอาให้มันไปคนละข้างโลด อืม มันจิปันใดวะ เออ มันจิปันใดวะ กูก็อยากหูคือกัน เออเพราะฉะนั้นนะทุกคนไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่า พร้อมมาก พร้อมมากค่ะพร้อมแบบว่า บอกเลยว่ามัน ยังไงอ่ะมันมันมัน ทุกอย่างที่ได้ทำมาแล้วก็ทุกอย่างที่เกิดขึ้นก็คือ ผอ.น้อมรับทุกอย่างผอ.แบบว่า ไม่เคยเสียใจเลยนะไม่เคยเสียใจที่ ทำสิ่งโน้นสิ่งนี้ลงไปสิ่งเดียวที่เสียใจก็คือพาดพิงบุคคลที่สามแล้วเกิดเรื่องอันนี้คือสิ่งเดียวที่เสียใจ เสียใจที่ทำมันลงไปก็แค่นั้นเลยแค่นั้นเลย นอกนั้นคือไม่เสียใจนะไม่เสียใจ เรารู้สึกภูมิภูมิใจในตัวเอง <laughs> ภูมิใจในตัวเองมากที่เออกูบ้าได้ขนาดนี้นะคะ <laughs> แม่ขนาดแม่ยังงงเลยว่าโอ้โหลูก ลูกเป็นอะไรคะ <laughs> ผัวก็งงว่าเมียกูเป็นอะไรวะ <laughs> กะส่งแบบว่า ส่งแบบว่าไอ้แบบทุกคนงงนะคะว่าอีเลดี้ทำอะไรนะคะ <laughs> ลูกทำอะไรเมียทำอะไร <laughs> โอ้ยกันนั่นแหละพี่น้องจ้าก็คือ ก็คือว่านั่นแหละพี่น้องนะ เอ่อมีวันนี้ได้ รู้สึก ดีใจมาก ทางเราเริ่มเปิดแล้วสังคมเริ่มสตาร์สว่างขึ้นเห็นใน เอ่อความจริง นะคะที่มันเกิดขึ้นในสังคมความจริงที่ผอ.ออกมานำเสนอ ซึ่งทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่ผอ.นำออกมาเสนอเนี่ยคือมันก็คือความจริงที่เกิดขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่ามันอาจจะมีเอ่อความรุนแรงไปบ้างแต่ว่าใดๆนั้นก็ เนาะก็ผ่านไป <laughs> ทุกวันนี้เราก็จะมีแต่เสียงหัวเราะแล้วก็มีแต่ เอ่อ ความสุขนะคะที่จะมอบให้กันนะเพราะเดือนหน้าแล้วนะคะเดือนหน้าแล้วพี่น้องจ๋า เดือนหน้าอันเพราะว่าสิไปเบิ่งอันผู้ใหญ่บ้านอยู่อันลอนดอนอยู่ไออังกฤษนะคะ ตื่นเต้นตื่นเต้นแม่แม่จ๋า ตื่นเต้นมากอ่ะ อืมแต่ว่ารอบนี้ผอ.บอกเลยนะว่ารอบนี้ผอ.จะเจียมตัวมาก เพราะ เพราะที่ที่บ่เฮ็ดให้มีปัญหาเกิดขึ้นนะจะไปสร้างความทรงจำดีๆกับลูกๆโตเกียวเท่านั้นนะคะจะไม่มีดรามง drama ใดๆเกิดขึ้นจะไปหาความสนุก เท่านั้นนะ รับรองว่า จะไม่ทำให้แม่ๆผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับใครที่รอชมภาพบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวเอ่อรอบนี้จะเอาเอ่อ power bank ไปด้วยนะแม่นะ เอาไปนำแม่ เพราะว่าไอ อันข้าวที่แล้วมันเป็นเป็นเป็นส่งแบบว่าแบตไม่พออะไรอย่างเงี้ย <laughs> ถนอมแบตไว้ย่านแบตเบิดเนี่ย <laughs> ช่วงนี้ สีไลฟ์สดแบบจะไลฟ์สดแบบนานๆมันก็ไม่ได้ไง เพราะว่า แบตเราก็เดี๋ยวมันจะหมดเราจะไม่ได้ถ่ายคลิปถ่ายรูปถ่ายอะไรอย่างเงี้ยแม่ ใช่ไหมเออ ถ้ายังไงก็รอติดตามชมนะคะ แม่ๆค่ะ แล้วเจอกันที่ลอนดอนจ้า